สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็เราจะเราสองคนจะพามากินข้าวอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ยำผักกาดดองครับยำผักกาดดอง สูตรของแรงครับผักกาดดองก็ทำเองนะครับ อันนี้ก็แกงผักรวมครับ มีหลายๆอย่างเลยนะครับอันนี้ สูตรไทยใหญ่ครับ ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดตี <laughs> กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นกำลังใจให้เราสองคนเลยนะครับมามาครับกินข้าวด้วยกันครับ ไม่สงคาพี่น้องค่ะพี่น้อง ไต้กูโก้ค่ะเนาะมาค่ะกินข้าวซ้ำเฮาค่ะ กินผักโสมลูค่ะว่าเนาะยาก็ผักตีต่อแกงค่ะ มามาครับพี่น้องอร่อยอร่อยเลยกันครับ กำลังร้อนๆเลยครับกินกับข้าวสวยครับ ผักรวมก็ผักทองมะเขือยอดผักแมว ก็สะอมเห็ด
ชะอม
แล้วก็อะไรนะ ยอดแมงลัก หลายๆอย่างเลยครับ อร่อยมากครับ แกงผักรวมถ้าได้ใส่ใบแมงลักเนี่ยสุดยอดเลยครับหอมมากๆครับ
แกงผักรวมใส่ผักตามที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วชอบกินผักอะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะค่ะ มีเกลือ รสดี ของผงชูรส แล้วก็ของถั่วเน่ามะเขือเทศ
แล้วก็ ใส่ขมิ้นนิดนึงครับ เพราะว่าช่วงนี้ เป็นฝนตกครับก็ใส่ชะอม กูกูท้องเสียครับ <laughs> เพราะว่าขมิ้นจะเป็นยาแก้ท้องเสียครับ ที่บ้านแดง
แล้วก็มีพริกด้วย
พริกกระเทียม
พริกกระเทียม
ถ้าแกงผักก็ถ้าเป็นชุดไทยใหญ่นี่ ที่ขาดไม่ได้ก็ถั่วเน่าครับ ถ้าไม่มีถั่วเน่านี่หมดรสชาติเลยครับ กินง่ายๆครับพี่น้อง แรงชอบกินมากครับแกงผัก ไม่มีเนื้อสัตว์สักนิดเลยครับ
ผักกาดดองก็เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ วิธีดองผักกาดดองไทยใหญ่ ทำง่ายๆ แต่อร่อยมากเลยค่ะ
ชอบกินมากนะ
ชอบกินมาก เวลาไปตลาดก็ซื้อมา
ผักนั้นเขาเรียกผักอะไร ที่ทำกระด้อง
หืม
ที่ทำผักกาดดอง ผักกวางตุ้งอ่ะ แต่มันเป็นที่ต้นใหญ่ๆนะ
อืม
ที่เขาทำจับฉ่ายอ่ะ
อืม
แกงจับฉ่าย
ซื้อมาทำไว้ตลอด ถ้าหิวข้าวมากๆก็ไม่มีกับข้าวอะไรก็ กินแค่ผักกาดดองอย่างเดียวก็ อร่อยนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้มันเปรี้ยวเกินเราก็ ดองประมาณ สี่วันก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ กินได้เป็นเดือนเลยค่ะ มันไม่เสีย ที่บ้านเขาทำดองไว้ไม่มีตู้เย็นเลย ดองไว้ในโอ่ง ไว้ได้เป็นปีเลย กินทั้งปีเลยค่ะผักกาดดอง บางคนก็เอา ต้มใส่ไก่ ต้มใส่ปลาอะไรเงี้ย มันก็อร่อย ต้องชอบกิน ทำได้หลายๆอย่าง บางคนก็ผัดใส่ข้าวกิน บางคนก็ ใส่หมูใส่เนื้อใส่ไก่ ใส่ปลา ทำเป็น น้ำซุป อร่อยมากเลยค่ะ
ร้อนมาก เป็น ค่อยโทรกลับ
กินร้อนๆนี่แหละดีแล้วนะคะ จะ โควิดจะได้กลัว เยอะๆเลยผักมีประโยชน์
ผักท้องกินเยอะเลย ชอบกินใช่ไหม เนี่ย เอามานึ่งกินเนาะนะ ที่มันสุกแล้วอะที่มันสีเหลืองๆอะ แต่ไม่เห็นนะเมืองไทยนี่ เห็นแต่ที่เขาแกงกินอะ
อะไรอะ
แบบที่บ้านเราอะที่มันเก๋แล้วเอามานึ่งกินหรือว่าต้มกิน
ต้มไข่ ต้มอ้อยเหรอ
อืม มันไกลไป กินอีกอะเห็นไหมเหรอ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สู้ๆครับ